อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 609 ราชินีผึ้ง การรุมโจมตีแบบปิดล้อมพื้นที่มิเผยช่องโหว่ให้หลบหนีไม่มีผลใดๆต่อฉินเฟิงฝูงผึ้งไดโนเสาร์เห็นผิดท่า เลยพากันบินลงมาตัดสินใจใช้ร่างกายแข็งแกร่งกำยำของพวกมัน กระแทกเข้าใส่ฉินเฟิง ฉินเฟิงเร่งเร้าปราณกำลังภายใน ดังนั้นเป็นเรื่องยากนักที่สัตว์ร้ายพวกนี้จะเข้าถึงตัวได้ พอถูกโล่ปราณสะท้อนการโจมตีจนเสียหลัก ฉินเฟิงก็ฉวยโอกาสเอาคืนทำลายปีกของพวกมันและกระแทกออกไป บนพื้นดินเต็มไปด้วยร่างของผึ้งบรรพกาลที่ไร้ปีก พวกมันดิ้นรนขยับตัวคืบคลานแทบอดใจไม่ไหวที่จะสังหารฉินเฟิง เทคนิคแมกมาเพียงพริบตาแอ่งลาวากินพื้นที่กว่า100 เมตร ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าฉินเฟิง แปรสภาพผืนดินทั้งหมดให้กลายเป็นสีแดงเพลิง จงลุกฮือ คลื่นลาวาม้วนขึ้นจากพื้นดินดูไปไม่ต่างจากสึนามิ โครม บังเกิดเสียงดังอึกกระทึกเสาลาวาพวยพุ่งขึ้นสู่สวงสวรรค์ โถมเข้าหลอมละลายฝูงผึ้งบรรพกาลบนท้องฟ้า ฉินเฟิงชักมีดกษัตริย์ ครามโฉบก้าวไปข้างหน้าตรงเข้า แขนข้าราชันผึ้งเลเวลซี ไปหลีคอยยืนหยัดอยู่เหนือสองรถศึก เมื่อใดก็ตามที่มีผึ้งบรรพกาลเล็ดลอดจากพื้นที่สังหารของฉินเฟิง เธอจะฆ่ามันทันที ไม่นานรอบๆรถศึกก็เต็มไปด้วยซากศพของผึ้งบรรพกาล แต่ก็เทียบไม่ได้เลยกับศพกองพะเนินที่อยู่เบื้องหน้าฉินเฟิง หึง เสียงกระพือของปีกพร้อมกลิ่นหอมหวนอันเป็นเอกลักษณ์โชยแตะจมูกไปหลี ดวงตาของเด็กสาวเปล่งประกายสดใสทันใด สองตาเธอหันขวับไปยังรังผึ้งที่ถูกทำลาย สังเกตเห็นผึ้งบรรพกาลที่ดูงดงามโดดเด่นตัวหนึ่งกำลังบินออกมา แม้ผึ้งตัวนี้มีขนาดเล็กกว่าผึ้งตัวอื่นๆ แต่ตลอดทั้งตัวของมันสาดประกายไปด้วยทองคำ ลวดลายถูกขีดเขียนเป็นเส้นสีทองและสีขาว ปีกก็ยังสวยแสดงโดงาม เพียงมันเผยโฉมออกมาผู้คนที่เฝ้ามองก็ยากจะละสายตา หึงหึง แสงสีทองอันเป็นเอกลักษณ์เริ่มแพร่กระจาย ตัวผึ้งบรรพกาลที่ถูกอาบแสงนี้ไม่นานก็สามารถหายจากอาการบาดเจ็บได้อย่างน่ามหัศจรรย์ พวกมันถูกรักษาฟื้นฟูพละกำลังกลับมาอีกครั้งที่แท้ราชินีผึ้งตัวนี้ก็เป็นธาตุแสง ถึงแม้ว่ามันจะถูกเรียกว่าราชินีผึ้ง แต่อันที่จริงระดับของเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ได้มาอยู่ในขอบเขตจักรพรรดิแล้ว เพียงแต่ว่าในช่วงแรกๆมนุษย์ยังอ่อนแอเลย ไม่มีเวลาศึกษาเกี่ยวกับสัตว์ร้ายระดับสูง ดังนั้นเลยใช้คำเรียกขานเจ้าของรังผึ้งว่าราชินี และเป็นเช่นนั้นมาจนถึงบัดนี้ อำนาจของเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ทรงประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก สำหรับพวกเดียวกันมันคือการรักษา แต่สำหรับฉินเฟิงยามสัมผัสแสงกลับให้ความรู้สึกแสบร้อน ต่อให้มีโล่ปราณกำลังภายในแต่อำนาจแสงยังคงรุกล้ำเข้ามาไม่หยุด ไปหลีเจ้านั่นฉันมอบให้เธอจัดการส่วนคนอื่นๆ ปล่อยให้รักษาชีวิตตัวเองไป เชื่อมือฉันได้เลย ไปหลีกระโจนจากรถศึกท่วงท่าเชื่องช้าอ่อนไหวราวกับไม่มีพลังอำนาจใดๆ ทว่ากระโดดทีเดียวไกลกว่า 20 เมตร และทุกที่ที่เธอพ้นผ่าน ผึ้งบรรพกาลตนแล้วตนเล่าที่คิดขัดขวางต่างร่วงหล่นจากฟ้า หากได้ลองมองอย่างใกล้ชิด จะพบว่าร่างกายของพวกมันแตกเป็นเสี่ยงๆ ทางฝั่งฉินเฟิงเจ้าตัวกวัดแกว่งมีดกษัตริย์ครามไม่หยุดยั้ง แมลงสัตว์ร้ายเหล่านี้ต่อให้ไม่ตายภายใต้คมมีด สุดท้ายก็ตกลงตายในแอ่งลาวา ทุกคนลงจากรถเตรียมตัวให้พร้อม หยวนเสี่ยวกวงสงบใจได้แล้วในตอนนี้ การต่อสู้ของฉินเฟิงกับไปหลี่มันน่าตื่นเต้นมากก็จริง แต่เขาก็รู้ตัวดีว่าตนเองไม่ได้แข็งแกร่งถึงขนาดนั้น ทว่าอย่างน้อยเขาก็น่าจะสามารถต้านทานผึ้งบรรพกาลได้หลายตัว ยื้อชีวิตรอดเอาไว้ได้อีกสักช่วงเวลาหนึ่ง หลังเก็บรถศึกทั้งสองคันหยวนเสี่ยวกวงเริ่มใช้ออกด้วยพลังสมาธิ ปลุกเร้ารูนไม้โผล่ขึ้นมา เทคนิคต้นไม้ยักษ์ ต้นไม้ยักษ์ผุดขึ้นจากพื้นดินแห้งแล้ง เพียงแห่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ ปกคลุมคนทั้งหกเอาไว้ภายใน ขณะเดียวกันก็ช่วยกลบซ่อนกลิ่นอาย ถ่วงเวลามิให้สัตว์ร้ายพวกนี้ตระหนักถึง และมุ่งเป้ามาโจมตีในทันที มิสเตอร์คุณพอจะเจาะเปิดรูเล็กๆได้ไหม พวกเราอยากดูสถานการณ์ข้างนอก ใช่แล้ว มิสเตอร์โอกาสที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้อาจมีแค่ครั้งเดียวในชีวิต คนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วยการต่อสู้ของฉินเฟิงกับไปหลีทำให้พวกเขารู้สึกเปิดหูเปิดตาอย่างแท้จริง ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงคนเหล่านี้กระทั่งหยวนเสี่ยวกวงเองก็ยังอยากดู เปลือกนอกของต้นไม้ใหญ่ถูกดันออก ปรากฏหกรูถูกเจาะจากภายในทั้งหกชะโงกหน้าเข้าไปใกล้รับชมฉากเบื้องนอก หากฉากนี้ถูกผู้ใช้พลังคนอื่นมาเห็นเข้า คงโดนหัวเราะเยาะจนฟันร่วง แต่นั่นไม่สำคัญเพราะสิ่งที่พวกเขาสนใจก็คือสองคนภายนอกจะสามารถปราบปรามสัตว์ร้ายสำเร็จหรือไม่ สารภาพตามตรงเลยนะ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนจริงๆว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ ใช่ ต่อให้สองคนข้างนอกนั่นพ่ายแพ้ แต่พวกเขาก็ยังสามารถทำลายรังผึ้งได้ ได้ยินมาว่าการทำลายรังแมลงมีรางวัลเริ่มต้นให้เป็นเงินกว่า 5 ล้านล้าน อึกห้าผู้ใช้พลังเลเวล E กลืนน้ำลายอึกใหญ่ ทอดถอนหายใจตัดพ้อเผื่อใจไว้หลายส่วนว่าจะไม่ได้กลับไป มีเพียงหยวนเสี่ยวกวงที่ในหัวใจกระจ่างแจ้งถึงเรื่องนี้ ไม่ผิดแล้ว ก่อนหน้านี้ต้องเป็นทั้งสองคนแน่ๆที่ร่วมมือกันกวาดล้างผีเสื้อผงหอม ครั้งนี้ยังไงก็รอดตายแน่ๆ เพราะได้ยินมาว่าจักรพรรดิผีเสื้อน่ะแข็งแกร่งกว่าราชินีผึ้ง ถ้าครั้งก่อนพวกเขาคว้าชัยชนะมาได้ ครั้งนี้ก็ไม่น่าจะเกิดความผิดพลาดอะไร แต่ช่างแข็งแกร่งจริงๆทั้งสองคนมีที่มายังไงกันแน่ ทำไมฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังดูเด็กมาก ความคิดมากมายฟุ้งอยู่ในหัวใจของหยวนเสี่ยวกวง แต่ฉินเฟิงไม่มีเวลาสนใจ เมื่อเห็นว่าหยวนเสี่ยวกวงกับคนอื่นๆ ปลอดภัย เขาก็เบนสมาธิทั้งหมดไปกับการล่าสังหาร เนื่องจากการถล่มยิงโดยปืนใหญ่ครั้งก่อน ใส่เองผลให้ผึ้งบรรพกาลเหลือรอดอยู่ไม่มากนัก สูงสุดไม่เกิน 2,000 ตัว เดิมมันเป็นกองทัพที่บาดเจ็บทว่าทันทีที่ราชินีผึ้งเข้าร่วม พวกเขาก็เริ่มฮึกเหิม หันมาต่อต้านอีกครั้ง กระทั่งอำนาจทำลายของเทคนิคแมกมายังไม่ค่อยได้ผล จงกลับคืน ฉินเฟิงถอนพลังสมาธิเรียกเทคนิคแมกมากลับหาตน บนพื้นดินไม่หลงเหลือลาวาอยู่อีก ทิ้งไว้เพียงสีดำสนิท ผึ้งรักษาได้ก็รักษาไป ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้าถูกฉันฆ่าจนตายไปแล้วยังจะรักษาจนฟื้นขึ้นมาอีกครั้งได้หรือเปล่า คู่ปีกเพลิงฟ้างอกบนแผ่นหลังของฉินเฟิง เจ้าตัวทะยานสู่เบื้องบนกระโจนไปท่ามกลางฝูงผึ้งบรรพกาล กระบวนท่ามีดเปลวเพลิง ตัดเฉือนเพียงครั้งกินระยะยืดยาวไปกว่าหลายสิบเมตร ผึ้งบรรพกาลกว่า 4-5 ตัวถูกสะบั้นศีรษะแยกจากร่างทันใดร่วงลงกับพื้นชักกระตุก 2-3 ครั้ง ก่อนแน่นิ่งจมสู่ความตาย ฉินเฟิงโบกสะบัดคมมีดของเขาอย่างต่อเนื่อง ทั้งสับทั้งหั่นผึ้งบรรพกาลร่วงหล่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ภายในเวลาไม่กี่นาทีซาชิมิผึ้งก็กองพะเนิน ฉินเฟิงยิ่งมายิ่งไล่สังหารอย่างบ้าคลั่ง อาละวาดไปทั่วท้องฟ้า เหล่าผึ้งบรรพกาลเริ่มลดจำนวนลงทีละน้อย ฝูงชนภายในต้นไม้ยักษ์ตะลึงงัน ทั้งคนทั้งร่างนิ่งสนิท ไม่กล้าขยับไหว เฝ้ามองฉากนี้ดำเนินต่อไปเป็นเวลานาน 3-4 ชั่วโมงเต็ม ไปหลียืนหยัดอยู่ในสถานที่ห่างไกล ส่วนราชินีผึ้งคาดว่ามันน่าจะตายไปตั้งนานแล้ว ฉินเฟิงหยุดมือในที่สุดหลังสังหารผึ้งบรรพกาลที่ยังเล็ดลอด 4 ชั่วโมงเต็มอันเข้มข้นสาบไปด้วยกลิ่นอายฆ่าฟัน หากเป็นคนอื่นอยู่ที่นี่เกรงว่าแค่ไม่กี่นาทีคงจมอยู่ภายใต้กองทัพแมลงสัตว์ร้ายไปแล้ว ทว่าเมื่อมองมายังฉินเฟิงกลับพบว่าปราณกำลังภายในคล้ายไม่ได้รับความเสียหายแม้แต่น้อย บ่งบอกชัดถึงความทรงพลังของเขา ณตอนนี้สถานที่ที่พวกเขาอยู่ทั้งสนามรบเกลื่อนไปด้วยซากศพ ออกมาให้หมดได้เวลาเก็บรวบรวมวัตถุดิบแล้ว อย่าลืมระมัดระวังพิษล่ะ ถ้าพวกคุณตายท่ามกลางกองซากศพพวกนี้ เกรงว่าจะหาตัวไม่เจอ หยวนเสี่ยว กวงและคนอื่นๆ ออกมาจากต้นไม้ยักษ์ กวาดมองศพเกลื่อนพื้น แววตาของเขาแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะเบื้องหน้าคือเม็ดเงินเกินกว่าคณานับ ต่อให้หยวนเสี่ยวกวงเป็นผู้ใช้พลังเลเวล C ก็ยังใจสั่นจนรู้สึกวิงเวียน ในความเป็นจริงแล้วการที่หยวนเสี่ยวกวงติดตามฉินเฟิงมา เพราะบังเกิดความอยากรู้อยากเห็น ต้องการไขข้อข้องใจว่าสิ่งที่เห็นในภาพหลอนนั้นผิดหรือไม่ นอกจากนี้ยังเกิดความคิดว่าเขาน่าจะมีประโยชน์สักเล็กๆน้อยๆ และสุดท้ายเขาก็มีประโยชน์จริงๆ ประโยชน์คือคอยปลดปล่อยพลังสมาธิ ลากวัตถุดิบที่กระจัดกระจายมากองเป็นชั้นๆ นี่ภารกิจแบบนี้มันจะง่ายดายผ่อนคลายเกินไปหรือไม่ ขณะที่คนอื่นๆ แตกต่างจากหยวนเสี่ยวกวง พวกเขาตื่นเต้นมาก ฮ่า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 ฉันเจอวัตถุดิบระดับทหารล่ะ ระดับทหารบ้าอะไรในที่นี้มันไม่ต่างจากขยะต้องดูฉันนี่ฉันขุดได้แก่นนายพลสัตว์ร้าย ฉันเองก็เจอเหมือนกัน เหล่าผู้ใช้พลังเลเวล E ทั้ง 5 คนออกค้นหาสมบัติด้วยความกระตือรือร้นไม่ต่างไปจากเด็กๆ ตอนที่ 610 ทำคุณบูชาโทษ แน่นอนคนพวกนี้แตกต่างจากผู้คนในเมืองหวัง พวกเขาไม่โลภจนเกินไปยังคงให้ความสำคัญต่อสัญญา แต่กระนั้นเมื่อเทียบกับผู้คนในเมืองหวังแล้ว พวกเขาหวาดกลัวต่อความตายกว่ามาก แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนกระจ่างแจ้งในวันนี้ก็คือ ความแข็งแกร่งอันลึกล้ำของฉินเฟิง การล่าสังหารดำเนินไปกว่า 4 ชั่วโมงเต็ม แต่การเก็บกวาดสินสงครามหลังจากนั้น ผลปรากฏว่าใช้เวลาแทบไม่ต่างกัน มากถึง 3 ชั่วโมงเต็มกว่า พวกเขาจะแล้วเสร็จ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม เนื่องจากสภาพอากาศในฤดูหนาวทำให้กลางคืนมาถึงเร็วกว่าปกติ ถอนกำลังได้ ฉินเฟิงสั่งการบัญชาให้ผู้คนล่าถอย แต่คนที่เหลือก็ยังกวาดสายตาและปลดปล่อยพลังสมาธิออกมาอยู่หลายครั้ง คล้ายเกรงว่าตนจะพลาดพลั้งบางสิ่งไป พวกเขาเสพติดการเก็บสมบัติไปแล้ว อย่างไรก็ตามนี่เป็นงานที่หนักจริงๆ วัตถุดิบเผ่าแมลงแม้มีมูลค่าเพียงเล็กน้อย ทว่าส่วนที่แพงที่สุดของผึ้งบรรพกาลก็คือเข็มพิษของพวกมันที่อานุภาพร้ายแรงไม่ต่างจากปืนไรเฟิล รองลงมาก็จะเป็นกระดองและปีกผึ้ง ปีกผึ้งบางเบามาก แต่สามารถใช้หลอมกลายเป็นวัตถุสำหรับทำเครื่องร่อนได้ สุดท้ายคือช่วงหน้าท้องของผึ้งบรรพกาลเป็นถุงสีเหลือง อมเขียว ดูน่าขยะแขยง หากเก็บสิ่งเหล่านี้ลงไปในสุสานเทพสงครามโดยตรง ด้วยกลิ่นและสภาพอันน่ารังเกียจของมัน เกรงว่าคงมอบความลำบากให้แก่ซูซิงฝูกับคนอื่นๆแล้ว เพราะเหตุนี้เองฉินเฟิงถึงได้ว่าจ้างใครบางคนให้รับหน้าที่แยกชิ้นส่วน ส่วนดีนำกลับไปขายต่อส่วนเสียนำมากองรวมกัน แน่นอนส่วนเสียที่ไม่จำเป็นถูกฉินเฟิงจัดการเผาโดยตรง ไม่ปล่อยทิ้งไว้ให้กลายเป็นอาหารเสริมกับแมลงสัตว์ร้ายตัวอื่นๆ ทั้ง 8 ล่าถอยออกมาพร้อมวัตถุดิบโหลดเต็มพื้นที่มิติ ใบหน้ายิ้มแย้ม เบิกบานมีความสุข และไม่ทราบว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือโชคชะตา การกลับมาของพวกเขาในวันนี้ ระหว่างทางได้พบกับทีมของซื่อฉิงพอดิบพอดี พื้นที่เขต 5 และเขต 7 อยู่ใกล้เคียงกัน และเนื่องจากพวกเขายังอยู่ในพื้นที่สีส้มที่มีระดับอันตรายเล็กน้อย ดังนั้นเลยตัดสินใจร่วมขบวนเดินทางกลับพร้อมกันทั้งสองสนทนาผ่านกำลังภายใน แน่นอนว่าคนอื่นๆก็ย่อมได้ยินมัน ผลงานเก็บเกี่ยววันนี้เป็นยังไงบ้าง ซื่อฉิงเอ่ยถาม ก็ไม่เลวทางฝั่งคุณล่ะ เป็นยังไง กวาดล้างไปได้ส่วนหนึ่ง แต่จากที่คำนวณแล้วคิดว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย 10 วันถึงครึ่งเดือน ถึงจะทำลายรังของพวกมันได้ โอ้ถือว่าเร็วอยู่นะนั่น นายยังสนใจมาร่วมภารกิจกันอยู่ไหม ถ้านายมาด้วยมันต้องเร็วกว่านี้แน่ อย่าเลยสำหรับผมลุยคนเดียวสะดวกกว่า ทั้งสองพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ขณะที่ลูกน้องของแต่ละฝ่ายต่างเม้มริมฝีปากแน่น ฝั่งลูกน้องของซื่อฉิงแน่นอนย่อมคิดว่าฉินเฟิงคุยโว่ทัศนคติหยิ่งทะนงเกินไป ต่อให้สามารถทำลายรังแมลงได้ก็ตาม แต่คิดว่าน่าจะเกิดจากการพึ่งพาอาวุธดัดแปลงระดับสูงมากกว่า แต่ฝั่งลูกน้องของฉินเฟิงหยวนเสี่ยวกวงและคนอื่นๆแทบลืมหายใจ ฉินเฟิงสามารถอ้าปากเอ่ยเรื่องโกหกอย่างไม่ยี่แหระได้อย่างไร เพราะพวกเขาเห็นกับตาว่ารังผึ้งได้ถูกทำลายไปแล้ว แต่ยังบอกคนอื่นแค่ว่าก็ไม่เลวเนี่ยนะ หากให้พูดกันโดยทั่วไปแผนการของซื่อฉิงถือว่าเป็นเรื่องปกติ การคิดนำกลุ่มคนออกล่าสังหารก่อนอื่น ต้องระมัดระวังไม่ให้รังแมลงเกิดจลาจล เริ่มเก็บกวาดจากรอบนอกจนจำนวนของพวกมันบางตาแล้วเริ่มควบคุมพื้นที่ขยับลึกเข้าไป สุดท้ายถึงค่อยโจมตีรังแมลงล่อลวงจักรพรรดิสัตว์ร้ายออกมาแล้วสังหารพวกมัน หากกระบวนการนี้ในแต่ละครั้งใช้ระยะเวลาครึ่งเดือน ในหนึ่งฤดูหนาวอาจสามารถสังหารจักรพรรดิสัตว์ร้ายได้ถึง3ตัว และนั่นถือเป็นสถิติสูงสุดในสมรภูมิแล้ว อ้างอิงตามกรณีนี้ตราบใดที่มีเลเวล B เข้าร่วมภารกิจแค่สัก 3-4 คน แล้วแยกย้ายกันไปใช้กลยุทธ์ที่กล่าวมา ก็น่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกเขตทั้งพื้นที่ลุ่มน้ำตู่ซานได้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว สติปัญญาของพวกแมลงสัตว์ร้ายต่ำต้อยเกินไป ต่อให้กำลังถูกรุกคืบเข้าถึงรังอย่างช้าช้า พวกมันก็ไม่สนใจ ทว่าการกระทำของฉินเฟิงออกจากแหวกแนวไร้เหตุผลอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่แรกเขาเลือกที่จะบุกเข้าไปถึงรังแมลงโดยตรง ไม่จัดการแมลงสัตว์ร้ายตลอดเส้นทาง เมื่อมาถึงใช้กระสุนปืนใหญ่ยิงอัดเข้ารัง สังหารผึ้งบรรพกาลที่อยู่ในรังไปได้มากกว่า 90% จากนั้นจึงค่อยรับมือกับพวกที่เหลือ ไล่สังหารระดับราชันกับจักรพรรดิจบภารกิจโดยสมบูรณ์ เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะกับคำอื่นใดเลย นอกจากคำว่า ตำนาน และถ้าให้พูดบรรยายออกไปก็คงไม่มีใครเชื่อ ภายใต้ความคิดที่แตกต่างกันออกไป รถศึกของทั้งสองทีมก็กลับมาถึงเมืองกลางตู่ซาน ทั้งสองมุ่งหน้าไปยังตึกรับรองผู้ใช้พลัง ฉันกดยืนยันภารกิจว่าจ้างแล้ว นี่คือรางวัลของพวกคุณและนี่ของแถม ยังไงก็ตามน้ำผึ้งในขวดนี้ก่อนจะกินอย่าลืมเจือจางมันมิฉะนั้นอาจตัวระเบิดแตกตาย ฉินเฟิงส่งแก่นสัตว์ร้ายให้แก่ลูกจ้างทั้ง6พร้อมมอบน้ำผึ้งขวดเล็กให้อีกคนละขวดอย่างเท่าเทียม แน่นอนว่าน้ำผึ้งนี้ไม่ได้มาจากรังผึ้ง เพราะพวกมันทั้งหมดถูกยึดไปตั้งนานแล้ว กลายเป็นของไปหลีแต่เพียงผู้เดียว ขอบพระคุณมิสเตอร์ว่าแต่พรุ่งนี้คุณมีแผนที่จะไปออกล่าอีกหรือเปล่า ผู้ใช้พลังเลเวล E คนหนึ่งรีบเอ่ยถาม ใช่ ถ้ามิสเตอร์ไปอีกได้ โปรดพรุ่งนี้อย่าลืมเรียกใช้พวกเรา แน่ใจหรองั้นก็เพิ่มหมายเลขสื่อสารของฉันทิ้งไว้นะ หลายคนเพิ่มหมายเลขสื่อสารของฉินเฟิง กระทั่งหยวนเสี่ยวกวงที่พอมีชื่อเสียงในเมือง ก็ยังมีท่าทีนอบน้อม หรืออาจเรียกได้ว่ายอมกระดิกหาง เพื่อปรารถนาจะได้หมายเลขติดต่อของฉินเฟิงมาไว้ในครอบครอง ส่วนซื่อฉิงและเหล่าลูกน้องขอตัวไปส่งมอบภารกิจจากนั้นก็แยกย้ายกันไป แต่มีบางส่วนยังรั้งอยู่ในตึกผู้ใช้พลัง เมื่อแจกจ่ายรางวัลเสร็จสิ้นฉินเฟิงก็นำไปหลี่มาตรวจสอบบันทึกการต่อสู้ 10 นาทีต่อมาภายในโถงผู้ใช้พลังประกาศเสียงก้องกังวานแบบเมื่อวานดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊งต่องสถานการณ์รบในพื้นที่เขต 5 เกิดการเปลี่ยนแปลง ว่าจบพื้นที่โซนแดงของเขต 5 ก็เปลี่ยนเป็นสีส้ม ภารกิจปราบปรามรังผึ้งประสบผลสำเร็จ ผู้บรรลุภารกิจผู้ใช้พลังเลเวล C ฉินเฟิง ภารกิจปราบปราบราชินีผึ้งระดับจักรพรรดิสัตว์ร้ายประสบผลสำเร็จ ผู้บรรลุภารกิจผู้ใช้พลังเลเวล C ไปหลี ข่าวนี้สร้างความตื่นตะลึงให้แก่ผู้คนอีกครั้ง ทั้งยังเล่นเอาซื่อฉิงที่เพิ่งกลับมาจากสมรภูมิถึงกับพูดไม่ออก เจ้าเด็กฉินเฟิงนี่เมื่อกี้ไม่ใช่เพิ่งพูดว่าก็ไม่เลวหรอกเหรอ ผลงานถึงขนาดนี้เนี่ยนะไม่เลว หลอกกันได้นะ เจ้าเด็กนั่นแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขามันสัตว์ประหลาดตัวจริง ซื่อฉิงอดส่ายหัวไม่ได้ ทั้งยังไม่อยากคิดเรื่องนี้อีกต่อไป อีกด้านหนึ่งคงถิงอาศัยอยู่ในห้องรับรองของตึกผู้ใช้พลัง ข่าวนี้ย่อมส่งมาถึงหูเธอเช่นกัน นายฉินเฟิงคนนี้แข็งแกร่งถึงขนาดนี้เชียว ในแววตาของคงถิงกระพริบไหวยิ่งมายิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นอกมั่นใจในสิ่งที่ตนคิด ในเมื่อเป็นแบบนั้นถ้าฉันได้ฉินเฟิงมาเป็นแฟน พวกผู้หญิงคนอื่นๆจะไม่อิจฉาตาร้อนไปเลยหรอ ขนาดพ่อฉันยังทำไม่ได้เลย แต่ฉินเฟิงกลับทำมันได้ อ้ออีกอย่างหนึ่งฉันได้ยินมาว่ากลุ่มของฉินเฟิงยังรวยมากอีกด้วย คำพูดเหล่านี้ของเธอไม่ได้ปิดบังมันจากใคร สองผู้ใช้พลังเลเวล C ที่ยืนอยู่ข้างกายเธอเผยถึงความเหยียดหยันในแววตาของพวกเขา สองคนนี้เป็นบอดี้การ์ดที่คงโบหามาให้คงถิง หากไม่ใช่เพราะเห็นแก่เงิน พวกเขาจะไม่สนใจคงถิงเลย อย่างไรก็ตามพวกเขาคร้านที่จะเอ่ยเตือนว่าต่อให้คงถิงชอบฉินเฟิงแต่เกรงว่าฉินเฟิงคงไม่สนใจ ไม่ว่าในเรื่องรูปลักษณ์ความรู้สึกแรกพบและเรื่องผลประโยชน์ ฉินเฟิงย่อมไม่ใช่คนโง่ ฉะนั้นไม่สนใจเธอแน่นอน คงถิงจิบไวน์แดงราคาแพงจมจ่อมไปกับรสของมันสักพักค่อยเอ่ยปากว่า แต่ข้างกายฉินเฟิงดันมีนางผู้หญิงที่ชื่อไปหลีคอยประกบอยู่ตลอดเวลา เธอค่อนข้างรกหูรกตาฉัน พวกนายช่วยไปกำจัดเธอให้ทีสิ ผู้ใช้พลังเลเวล C ทั้งสองขมวดคิ้วทันใด คุณหนูถ้าอยากทำแบบนั้นจริงๆคุณควรไปหาคนอื่นดีกว่า พวกเราไม่สามารถปลีกตัวจากไปได้ ยังต้องคอยปกป้องคุณครั้งก่อนที่คุณถูกลักพาตัวไป ท่านผู้ใหญ่คงได้ถ่ายทอดคำสั่งมาว่าห้ามพวกเราปล่อยให้คุณอยู่นอกสายตาอีก ถ้าแค่งานเล็กๆน้อยๆแบบนี้ พวกนายยังจัดการไม่ได้ แล้วฉันจะจ้างพวกนายไปทำไมคงถิงกล่าวด้วยความโกรธทว่าสองบอดี้การ์ดนิ่งงันไม่ไหวติง คงถิงไม่มีทางเลือกอื่นได้ แต่ฮึดฮัดออกจากห้องนั่งเล่น กลับไปทิ้งตัวบนที่นอนของเธอ เหอเหอคิดว่าฉันจะไม่มีหนทางอื่นเลยหรอ ถ้าไม่พึ่งพวกนาย นี่มันก็แค่ภารกิจฆ่าง่ายๆ ดังนั้นจ้างวานคนก็พอแล้ว เมื่อคิดได้คงถิงก็เปิดอุปกรณ์สื่อสารของเธอ เปิดรายการนักฆ่าและเสนอเงินรางวัล 50,000 ล้านออกไป ไม่นานก็มีคนกดรับภารกิจ ทุกอย่างจะแล้วเสร็จใน7วัน คุณรอรับฟังข่าวดีได้เลย นักฆ่าส่งข้อความตอบกลับมา คงถิงยิ้มยิงฟันด้วยความดีใจที่เหลือก็แค่เฝ้ารอข่าวดีบ่นพึมพำในใจ คอยดูเถิดนางเครื่องประดับอีกไม่นานแฟนเธอต้องตกเป็นของฉัน โดยที่ไม่ทราบเลยว่าอีกฝ่ายที่ส่งข้อความตอบกลับมา แท้จริงแล้วมิใช่คนจากทางพันธมิตรหัวเซี่ย หากคงถิงอยู่ที่นี่เธอคงสามารถระบุตัวพวกมันได้ในทันที เพราะคนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เพิ่งลักพาตัวเธอไป เป็นทีมย่อยของกลุ่มปีศาจชินระ ทีมของพวกติหลัง